มีคนชื่อหมวดทันมาขอเยี่ยมคนไข้ค่ะ
อย่าให้เขาเข้ามาอย่าให้เขาเข้ามาเด็ดขาดเลยนะคะบอกบอกว่าฉันต้องการพักผ่อน
ได้ค่ะ เดี๋ยวจัดการให้นะคะ
ค่ะ
สารีบมา ขับรถไปส่งแม่ไปกับสี่ร้อยกว่าโล แต่ไม่ให้เยี่ยมเนี่ยนะ โอ้
เฮ้ย มันวิธีแก้หัวร้อนแกนี่หว่า ไปหัวร้อนเรื่องอะไรมาอีกวะ
ก็ฟื้นแล้วพี่ จิตเข้าร่างแล้วด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คุณเพชรเหรอ ยินดีด้วยดิวะ
พี่ ฟื้น แต่ไม่ให้ผมเยี่ยม
ไอ้เขานะ เขาเจ็บขนาดนั้นน่ะ เป็นแกแกก็ไม่อยากให้ใครเห็นปะวะ ยิ่งคนที่เราชอบอ่ะ
ผมเข้าใจเขาไว้พี่ แต่พี่เข้าใจผมบอกว่าแบบ อ่ะสมมุติว่า เป็นพี่ออน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับพี่ออน พี่ก็รับได้ปะวะ
ถ้าเป็นฉันน่ะ ฉันสู้ไม่ถอยอยู่แล้วเว้ย
เออ
มันก็ต้องแบบ ดื้อๆด้านๆเข้าไว้อะนะ
เฮ้ย อะไรพี่ เป็นแฟนกันแล้วเหรอ
ไม่ใช่แค่แฟนเว้ย นี่ถ้าออนออกจากโรงพยาบาลเมื่อไหร่นะเราจะไปจดทะเบียนกัน
ฮะ
แล้วออนก็จะย้ายมาอยู่กับฉัน
เฮ้ย อะไรวะเนี่ยพี่
ก็เอาเป็นว่า แกไม่ต้องรู้วิธีการหรอก ดื้อๆด้านๆเขาไว้อะจนเขาดิ้นไม่ออก แกต้องรีบไปคิดกลยุทธ์ให้ไวเลยนะเว้ย ใจนะ ไปละ
ดีใจด้วยพี่ คิดกลยุทธ์อะไรวะ
ว่าไงหมวดทัน
ผู้การครับ คุณเพชรฟื้นแล้วครับ
เข้าไม่ได้จริงๆค่ะ
ฉันบอกแล้วไงคะว่าห้ามใครเข้ามาเยี่ยม
ผมไม่ได้มาเยี่ยมคุณ แต่ผมมาเฝ้าคุณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ฮะ คุณพูดบ้าอะไร
คำสั่งจากหน่วยสอบสวนพิเศษจริงๆด้วย เออถ้างั้นคุณเคลียร์กันเอาเองนะคะ
เอาเอา
ขอบคุณนะครับ
คุณคุณพยาบาล
ถ้าคุณไม่เชื่อผม ผมต่อสายถึงพ่อคุณให้ก็ได้นะ
ไม่ต้อง